แม่มานี่
เจ้าของร้าน เจ้าของร้าน
ตอนนวดอะไรก็ใส่หน้ากาก
ใส่ค่ะ ใส่ ใส่ ล้างมือเรียบร้อย ก็ไปใส่หน้ากาก ล้างเจล ล้าง ก่อนสิขึ้นแขกก็ล้างมือ ล้างมือเสร็จแล้วก็มาลูบเจล เจลแล้วก็ใส่หน้ากาก จั่งค่อยให้แขกนอน เฮ็ดสะอาดอยู่ บ่ได้เฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าดอก เฮาก็รู้อยู่ว่าโรคอันนี้มันมา จักเขาสิมานำเขา หรือว่าสิมานำเฮา เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเราก็มองบ่เห็นนั่นลูก เราก็เตรียมแล้วเว้ย เตรียมตัวแล้ว คันซั่นมาสิได้ เราก็ย้านตายคือกัน
ก็ป้องกันอย่างดี
ค่ะป้องกันตัวเนาะหันว่าเราก็บ่เคยเห็นคันมาย่างย่งย่งมาจังซั่นเฮายังว่าสิแล่นหลบเนาะลูกเนาะอันนี้มันแล่นหลบบ่ได้เด้เฮาบ่เห็นโตเฮาต้องป้องกันเฮา ไผๆก็ป้องกันบ่คือคน ย่านอยู่ เขาก็ลงมานวดนี่ล่ะแต่ค่ะเพิ่นเปิดร้านแต่ก่อนก็โอ้ย บ่ได้แล้วบ่ได้เฮ็ดแล้ว
ครับ เพิ่งมาเปิดเนี่ย
เพิ่งมาเปิดนี่
เรากังวลไหมครับถ้าเกิดเยอะๆต้องปิดอีก
ห่วยกังวลและลูกเอ้ยตายเลยหิวเลย เพราะว่ามาหากินหยังเราก็ทำงานนวดเนาะ คนเพื่อนบ่มาเที่ยวบ้านเฮาก็อดกินแล้ว กินเงินเก่าบาทเก่ามันก็เบิดไปแล้วเฮาก็ได้มากันยังว่าเฮาสิได้กินไปเรื่อยๆแน่
แต่แถวนี้ก็โล่งด้วยใช่ไหมเรา บรรยากาศ
ก็ว่าโล่งอยู่เด้แหละ ก็ว่าโล่งดีอยู่ แม่ก็บ่ค่อยได้ไปนวดในร้านดอกนวดแต่อยู่นี่ล่ะ มาบ่ายโมง อันประมาณ6 โมง หรือว่าทุ่มหนึ่งสิแม่ก็ลบบ้านแล้ว ก็เช้าทำงานก็เลิกแล้วเว้ยเบิดเวลาแล้วคนแก่
ครับ
พวกน้องๆเขาก็ลบคือกันเพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีไฟเด้ลูก บ่มีไฟ บ่มีไฟบ่มีไฟกัน6 โมงเย็นแล้วก็พากัน